สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวนิยายจีนเรื่องนิยายรักอลเวง เป็นของสำนักพิมพ์แจ่มใสนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 2 เล่มจบนะ ซึ่งราคาปกนะครับ มันจะอยู่ที่ชุดละ 499 บาทนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้มันออกมานานแล้วนะ ออกมาประมาณสัก 9 ปีแล้วนะครับผมพูดง่ายๆคือถ้าจะหาซื้อเนี่ย มันก็จะมีมือสอง ถ้าเป็นมือสองมันก็จะราคาถูกนะ มือหนึ่งเนี่ยคงจะหาลำบากแล้วนะครับ ผมก็ได้มามือสองเหมือนกัน ตอนที่ซื้อมาเนี่ยราคามันจะอยู่ราวๆสัก2หรือ300 บาทจำราคาแน่นอนไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันไม่แพงมาก แล้วก็เพิ่งมีโอกาสได้อ่าน จริงๆ เรื่องนี้ผมก็รู้จักมานานแล้วล่ะ ตั้งแต่สมัยที่เริ่มอ่านของแจ่มใส เพียงแต่ว่าช่วงนั้นพอเห็นเรื่องย่อของเรื่องนี้ใช่ไหมก็ไม่กล้าหยิบนะ เพราะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะดีหรือเปล่า มันจะสนุกหรือเปล่าใช่ไหมแต่พออ่านแล้วก็มีความรู้สึกมันสนุกนะ ซึ่งเรื่องนี้มันจะถือว่าเป็นเรื่องราวที่นางเอกหลุดเข้าไปในนิยายในยุคแรกๆนะครับ อาจจะเรียกได้ว่าก่อนเรื่องนิยายเรื่องนี้ข้าไม่ได้เขียนด้วยซ้ำไป สำหรับเรื่องนิยายรักอลวนนะครับ มันจะเป็นเรื่องราวของนางเอกที่เป็นโอตาคุชอบอ่านนิยายออนไลน์ แล้ววันหนึ่งเธอไปเจอนิยายเรื่องหนึ่งนะ เป็นนิยายแนว hardcore SM เป็นนิยายที่เขียนฉากรักรุนแรงนะ แล้วที่สำคัญก็คือตัวชะตากรรมของนางเอกในนิยายใช่ไหมมันจะต้องโดนผู้ชายมากมายนะครับข่มขืนเป็นทาสรักเขา เริ่มต้นตั้งแต่ นายน้อยของตระกูลหนานกงประมุขตระกูลหนานกง ท่านอ๋องนักฆ่า จอมยุทธที่เป็นเหมือนเจ้ายุทธจักร หมอเทวดา แล้วก็ประมุขพับมารพูดง่ายๆคือคนพวกนี้ครับจะแวะเวียนมามีอะไรกับนางเอก จะมีการบังคับขืนใจนางเอกในแต่ละครั้งนะ บางคนก็อาจจะไม่ได้ขืนใจนะครับ อย่างเช่นประมุขน้อยหนานกงเนี่ยก็เป็นคนที่เรียกได้ว่าอาจได้นางเอกได้ง่ายๆใช่ไหม ในเวลาเดียวกันคนอื่นเนี่ยก็จะมีการบังคับขืนใจ แล้วก็นางเอกก็จะโดนทรมานกลายเป็นทาสเซ็ก เพราะว่าร่างกายของนางเอกที่คนเขียนนิยายได้ดีไซน์ไว้ก็คือจะเป็นคนที่มีประสาทสัมผัสไวกับเรื่องเซ็กนะครับพูดง่ายๆคือโดนปลุกอารมณ์ปั๊บหนึ่งเนี่ยก็จะมีอารมณ์พุ่งพล่านก็จะปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปตามอารมณ์ใช่ไหมมันก็เลยทำให้ตัวของนางเอกที่เป็นโอตาคุมีชื่อว่าเคอร์เสี่ยวหรีนะครับผมกดแบนนิยายเรื่องนี้บนอินเทอร์เน็ตทันที แล้วเธอก็หลับไป พอนางเอกตื่นขึ้นมาปุ๊บเธอก็หลุดเข้ามาในนิยายที่เธอด่าพอดี ซึ่งนิยายเรื่องนี้นะมันจะมีนางเอกของนิยายที่มีชื่อว่าหลินรั่วเอ๋อพอนางเอกรู้ตัวว่ากลายเป็นนางเอกในนิยายที่เธอเพิ่งกดแบนไป จะต้องกลายเป็นทาสเซ็กของผู้ชายมากมายใช่ไหมเธอก็พยายามจะเปลี่ยนแปลงชะตากรรม อย่างแรกก็คือจะไม่พยายามพบกับคุณชายหนานกง ซึ่งคุณชายหนานกงในวัยเด็กจะประทับใจเธอและรับเธอไปเป็นน้องบุญธรรม แต่ก็แอบมีอะไรกับเธอ ก่อนที่พ่อของเขาหรือประมุขหนานกงเนี่ยก็จะมีอะไรกับเธออีก เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่นางเอกจะทำก็คือ เธอจะต้องเปลี่ยนแปลงอนาคตโดยการไม่ไปพบคุณชายหนานกง จะได้ไม่ไปเป็นลูกบุญธรรม พอไม่ได้ไปเป็นลูกบุญธรรม เธอก็สามารถหลีกหนีชะตากรรมอันนี้ได้ใช่ไหม แต่ในที่นี้เองนะมันจะมีเด็กคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นลูกช่างตีเหล็กซึ่งเป็นพระเอกแล้วกันเป็นเด็กข้างบ้านใช่ไหมที่อยู่กับนางเอกมาตั้งนานนะครับเขามีชื่อว่าหลี่สือโถคนนี้เป็นพระเอกใช่ไหมเป็นเด็กข้างบ้านที่จะทะเลาะกับนางเอกตลอดแกล้งนางเอกในวัยเด็กตลอดแล้วมันจะมีการแกล้งครั้งหนึ่งก็คือทำให้นางเอกเนี่ยฟันหน้าหลุดมันก็เลยทำให้ย่าของนางเอกคุยกับพ่อของอีกฝ่ายหนึ่งปรากฏว่าทำให้นางเอกนะครับที่เหมือนกับเสียโฉมใช่ไหมจะต้องเป็นคู่มั่นกับหลี่ซือโถส่วนตัวของหลี่ซือโถนะครับในวัยเด็กเนี่ยเหมือนเป็นคู่กัดนางเอกนะครับเป็นหัวโจกหมู่บ้านก็พยายามแกล้งนางเอกใช่ไหมก็ไม่รู้สึกชอบอะไรกับนางเอกแต่เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบก็คิดว่าจะต้องปกป้องดูแลนางเอกแล้วก็หยอกนางเอกครับเป็นประเภทหมาหยอกไก่แต่ว่าไม่รักนะเพราะยังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมในขณะที่นางเอกก็คิดว่าถ้าเกิดแต่งงานกับหลี่ซือโถได้ก็ดีแต่ทีนี้ชะตากรรมที่นางเอกพยายามหลีกเลี่ยงก็คือเมื่อคุณชายหนันกงมาใช่ไหมนางเอกก็หลบแล้วก็พยายามแต่งตัวหรือทำหน้าทำตาให้มันอุบาทก็คือแต่งหน้าให้มันแดงๆใช่ไหมตัดผมแบบทรงประหลาด
ทำให้ที่ใครๆเห็นก็คิดว่าเธอเป็นเด็กอัปลักษณ์
แต่เธอไม่รู้ว่าคุณชายหนันกงเคยเห็นหน้าเธอมาก่อนแล้วแล้วก็จำได้ว่าเธอน่ารักแค่ไหนนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนางเอกในเรื่องนี้นะครับเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในเรื่องเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในยุทธภพเลยมันก็เลยทำให้คุณชายหนันกงยังพาพ่อมาเพื่อจะรับเธอเป็นบุตรบุญธรรม แต่ด้วยการที่เธอแต่งหน้าอุบาทหรือแต่งหน้าอัปลักษณ์ใช่ไหมมันเลยทำให้ประมุขหนานกงเห็นแล้วก็ไม่รับเธอเป็นบุตรบุญธรรมมันก็เลยทำให้นางเอกคิดว่ารอดแล้วแต่ที่ไหนได้ลุงของนางเอกกับป้าของนางเอกเนี่ยขายนางเอกให้ไปเป็นสาวรับใช้ของตระกูลหนานกงมันก็เลยทำให้นางเอกต้องกลายไปเป็นสาวใช้ตัวของพระเอกก็เลยตามไปด้วยเพราะเขานะครับถึงแม้ว่าปากร้ายจะด่านางเอกต่อว่านางเอกอ่อนแออะไรประมาณนี้แม้แต่เขาเนี่ยก็เป็นคนที่รักนางเอกนะโดยที่ไม่รู้ตัวพูดง่ายๆคือจะเป็นแบบชอบแบบเด็กใช่ไหมก็คือจะแกล้งอะไรประมาณนี้ก็เลยตามไปด้วยโดยตอนแรกก็ไปเป็นคนรับใช้ก่อนที่จะได้ไปเป็นศิษย์แล้วก็กลายเป็นนักฆ่าของตระกูลหนันกงต้องบอกก่อนนะครับตระกูลหนันกงก็คือเป็นตระกูลจอมยุทธใช่ไหมมันก็เลยทำให้ตัวของพระเอกเนี่ยอยากจะเรียนวรยุทธ์ก็เลยไปด้วยนี่เป็นเป้าหมายในระหว่างนั้นเองใช่ไหมนางเอกก็เป็นสาวใช้แล้วก็เจอคุณชายตระกูลหนันกงเนี่ยพยายามบอกรักไอ้ประมาณนี้ใครๆในตระกูลก็รู้ว่านางเอกเนี่ยจะได้รับการเลี้ยงดูให้กลายเป็นอนุ เพราะต้องบอกก่อนฐานะของนางเอกคือเป็นสาวใช้การที่จะแต่งงานกับคุณชายเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วมันก็เลยทำให้นางเอกได้รับการดูแลอย่างดี นางเอกก็เลยฉวยจังหวะนี้ครับขอไปทำงานที่หอคัมภีร์ ซึ่งจากนิยายที่นางเอกอ่านในชาติที่แล้วใช่ไหมจะทำให้นางเอกรู้ว่ามันจะมีคัมภีร์แปลงโฉมซ่อนอยู่ในหอคัมภีร์นางเอกต้องการคัมภีร์แปลงโฉมมาพอนางเอกได้คัมภีร์แปลงโฉมมานางเอกก็จะแปลงโฉมตัวเองให้หน้าเนี่ยเป็นกากเป็นโรคทำให้มันดูอัปลักษณ์ใช่ไหมมันก็จะทำให้คุณชายหนันกงเนี่ยพยายามหาหมอรักษาทำให้พระเอกหาหมอรักษานางเอกแต่ก็รักษาไม่เป็นผลแต่ตัวพ่อนะครับซึ่งไม่ชอบนางเอกเพราะตัวพ่อเนี่ยก็มีปมนะครับก็คือเคยแต่งงานกับสาวสวยอันดับหนึ่งแห่งยุทธภพ
แต่ปรากฏว่าเมียหนีไปกับคนเลี้ยงม้า มันก็เลยทำให้ประมุขหนานกงฆ่าภรรยาตัวเอง แล้วก็ไม่เชื่อในตัวผู้หญิงอีก จะมีอะไรกับผู้หญิงมากมายแล้วก็เขี่ยทิ้ง เป็นการชดเชยปมในใจของตนเอง
เป็นผู้ชายที่ผิดหวังในความรักแล้วก็ดูถูกผู้หญิงก็เลยมีอะไรกับผู้หญิงใช่ไหมพอรู้ว่าลูกเนี่ยเป็นเหมือนตนก็คือรักนางเอกมากก็เลยหาวิธีกำจัดนางเอก แล้วประกอบกับท่านอ๋องมาพอดีท่านอ๋องคนนี้ก็เป็นหนึ่งในเดรัจฉานที่เคยข่มขืนนางเอกในนิยายใช่ไหมตัวประมุขหนานกงก็เลยส่งนางเอกให้กับท่านอ๋องมันก็เลยทำให้นางเอกต้องไปอยู่กับท่านอ๋องซึ่งตอนนั้นพระเอกกับคุณชายหนานกงก็ออกไปปฏิบัติภารกิจพอดีก็เลยไม่อยู่ด้วยมันก็เลยทำให้นางเอกถูกพาตัวไปนางเอกพอถูกท่านอ๋องพาตัวไปใช่ไหมโชคดีของนางเอกที่ยังไม่มีอะไรกับท่านอ๋องเพราะท่านอ๋องนะจะมีโรคจิตอยู่อย่างหนึ่งก็คือจะชอบวาดรูปเปลือยผู้หญิงก่อนก็จะจับบังคับให้นางเอกแก้ผ้าแล้วก็วาดรูปนะครับอาจจะมีการลวนลามนิดหน่อยแต่ยังไม่มีอะไรกันคือรอวาดภาพเสร็จแล้วจะค่อยมีอะไรกับนางเอกแต่ว่านางเอกที่อ่านนิยายมาก็รู้ใช่ไหมว่าในแหวนของท่านอ๋องก็จะมียาพิษอยู่เป็นยาชา นางเอกก็เอายาให้ท่านอ๋องกินแล้วก็หลบหนีมาแต่ก่อนที่จะหลบหนีนางเอกมีโอกาสที่จะฆ่าท่านอ๋องได้แต่เธอไม่ฆ่าเพราะว่าเห็นว่าท่านอ๋องนะครับเป็นจิตรกรเป็นคนที่เก่งกาจภาพที่เขาวาดสวยมากแม้แต่ว่าจะเป็นภาพนูดภาพวิจฐานก็ตามแม้แต่เธอก็ถือว่าเขาเป็นจิตรกรก็เลยไม่อยากฆ่าต้องบอกก่อนเรื่องนี้นางเอกใจอ่อนใช่ไหมพอนางเอกหนีออกจากวังท่านอ๋องมาได้ก็มาเจอพระเอกพอดีพระเอกก็ช่วยเหลือซึ่งพระเอกก็มีผู้ช่วยอยู่คนหนึ่งซึ่งเป็นพี่ร่วมสาบานก็คือนักฆ่าคนนี้ก็เป็นคนที่เคยข่มขืนนางเอกในนิยายเหมือนกัน เจอหน้าปุ๊บก็ข่มขืนปั๊บมันก็เลยทำให้นางเอกต้องหวาดระวังนักฆ่าคนนี้แต่ว่านักฆ่านะครับก็มองนางเอกเรื่อยๆไหมนางเอกก็ไม่กล้าโชว์หน้าที่แท้จริงให้ใครดูไม่ว่าพระเอกหรือนักฆ่าด้วยไหมมันก็เลยทำให้ระหว่างหลบหนีเนี่ยพระเอกก็สืบได้ว่ามันจะมีคนคนหนึ่งนะครับเป็นคนฆ่าพ่อเขา เพราะต้องบอกก่อนนะว่าตอนที่พระเอกเนี่ยมาอยู่ที่ตระกูลหนานกงพ่อเขาโดนชาวยุทธคนหนึ่งฆ่าเพราะว่าพ่อของพระเอกที่เป็นช่างตีเหล็กใช่ไหมในขณะที่เอาของไปส่งเนี่ยก็ไปเจอการฆ่าล้างตระกูลเข้าก็เลยโดนฆ่าไปด้วยมันก็เลยทำให้พระเอกตามล้างแค้นคนคนหนึ่งซึ่งคนคนนี้จะใช้กระบี่เรียวยาวนะครับเป็นกระบี่แคบและกันประมาณ2นิ้วพระเอกก็เลยตามหาคนคนนี้อยู่พอได้ทราบข่าวว่าคนคนนี้จะมาปรากฏตัวที่ที่หนึ่งเพื่อจะมากินปลาพระเอกก็ไปตามล่าในขณะเดียวกันก็ทิ้งนางเอกไว้กับพี่ร่วมสาบานที่เป็นนักฆ่าในตอนแรกนางเอกก็ไม่ทราบจนกระทั่งพระเอกไม่กลับมาสักทีนางเอกก็เลยถามนักฆ่าก็เลยรู้ความจริงก็เลยตามไปช่วยพระเอก แต่ในขณะที่นางเอกตามไปช่วยมาคนแรกที่ปรากฏตัวมาเจอหน้านางเอกก่อนก็คือคุณชายหนานกงพยายามที่จะพานางเอกหนีไปแต่ว่านางเอกก็หวาดกลัวคุณชายหนานกงใช่ไหมก็เลยถอยหนีซึ่งคนที่ปรากฏตัวอีกคนหนึ่งก็คือท่านอ๋องท่านอ๋องมาพอดีแล้วก็มีทหารใช่ไหมก็สามารถพาตัวนางเอกไปได้ซึ่งในตอนนี้เองนางเอกก็ได้พระเอกกับนักฆ่าซึ่งเป็นพี่ร่วมสาบานของพระเอกเนี่ยช่วยเหลือไปได้ในระหว่างหลบหนีเนี่ยนางเอกก็ระแวงว่าคนที่แจ้งข่าวน่าจะเป็นพี่ร่วมสาบานหรือเปล่า มันก็เลยทำให้พระเอกระแวงพี่ร่วมสาบานของตนเองซึ่งเป็นนักฆ่าด้วยก็มีการทะเลาะแยกทางกัน ก่อนที่จะรู้ความจริงในภายหลังนะครับว่าคนที่แจ้งข่าวเนี่ยไม่ใช่นักฆ่านะแต่ว่าเป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านที่นางเอกไปซ่อนตัวละกันแล้วก็หลงรักนักฆ่าพอเห็นนักฆ่าจากไปผู้หญิงคนนั้นก็เลยไปบ่นกับน้องสาวซึ่งเป็นอนุเจ้าเมืองเจ้าเมืองก็เลยรู้แล้วก็ไปรายงานท่านอ๋องนะครับมันจะเป็น step นี้แต่ทีนี้พอนางเอกแยกทางหลบหนีไปกับพระเอกใช่ไหมนางเอกก็บอกว่ามันมีขุมทรัพย์แห่งหนึ่งนะซึ่งต่อไปนักฆ่าจะได้ให้พระเอกไปแย่งก่อนซึ่งนางเอกก็บอกว่านางเอกอ่านเจอในจวนอ๋อง ก็เลยพาพระเอกไปหามันก็เลยทำให้พระเอกได้คัมภีร์วรยุทธ์ของจอมโจรที่เก่งกาจที่สุดในยุทธจักรคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่เก่งกาจมากนะครับผมแต่ว่ามาเล่นกายใช่ไหมพระเอกก็ได้คัมภีร์มาแต่ว่าพระเอกยังไม่สามารถฝึกได้นะเพราะว่าวิทยายุทธนะครับมันต้องค่อยๆฝึกไป มันก็จะมียานะครับซึ่งนางเอกก็คิดว่ามันน่าจะมียาช่วยเพิ่มพลังวัดหรือเปล่า
ก็เลยค้นร่างจอมโจรคนนั้นดู
แต่ว่าคัมภีร์มันเลือนใช่ไหมมันเขียนว่าจะช่วยให้แข็งนางเอกก็คิดว่ายานี้มันน่าจะเพิ่มพลังวัดให้แข็งแกร่งขึ้นใช่ไหมเลยให้พระเอกกินปรากฏว่ามันเป็นยาปลุกเซ็กนะครับทำให้ไอ้นั่นแข็งแทนพระเอกก็ไม่อยากมีอะไรกับนางเอกตอนนี้ใช่ไหมเพราะเป็นการลบหลู่นางเอกก็เลยพานางเอกเข้าไปในเมืองโรงเตี๊ยมใช่ไหมนางเอกเลยไปหาผู้หญิงมา ปรากฏว่าพระเอกก็ไม่กล้าทำนะครับก็พูดง่ายๆคือเอาน้ำราดตัวให้มันหายใช่ไหมแต่ในระหว่างนั้นเองมันจะเจอบุรุษชุดสีน้ำเงินคนหนึ่งใช่ไหมซึ่งมาคอยสอดส่องและมาคอยช่วยเหลือมันก็เลยทำให้นางเอกหวาดระแวง ซึ่งพระเอกก็หวาดระแวงด้วยสงสัยว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ฆ่าพ่อตัวเองหรือเปล่าเพราะคนที่ใช้กระบี่แคบ2นิ้วเนี่ยมันจะมีอยู่2คนคนหนึ่งก็คือเป็นคนที่พระเอกเจอในตอนแรกปรากฏว่าไม่ใช่เพราะว่าคนคนนั้นตัวเตี้ยไปไม่น่าจะแทงพ่อเขาซึ่งร่างสูงได้ในขณะที่อีกคนหนึ่งใช่ไหมก็เป็นคนคนนี้พระเอกก็เลยตามสืบ ปรากฏว่าพอนักฆ่ามาเจอคนคนนี้ก็คารวะแล้วก็บอกว่าคนคนนี้นะครับเป็นประมุขรู้จักเป็นคนที่เก่งกาจเป็นจอมยุทธที่คุณธรรมมันก็เลยทำให้พระเอกไม่ระแวงคนคนนี้แต่ว่าตัวของนางเอกกลับรู้แล้วว่าไอ้จอมยุทธคนนี้หรือประมุขรู้จักคนนี้แม่มันเป็นคนชั่วช้าหน้าไหว้หลังหลอกพูดง่ายๆคือลับหลังนี้มันฆ่าคนมากมายแล้วก็ข่มขืนนางเอกนิยายด้วยมันก็เลยทำให้เธอรับรู้นะว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนดีแต่จะบอกพระเอกก็บอกไม่ได้เพราะทั้งพระเอกและก็นักฆ่าต่างเชื่อว่าจอมยุทธคนนี้หรือประมุขรู้จักคนนี้เป็นคนดีแต่ทีนี้มันก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือว่าในขณะที่พระเอกกำลังไปดื่มเหล้ากับไอ้ประมุขคนนี้แม่ก็กลัวว่าคนจะมาจับตัวนางเอกไปจับตัวนางเอกไปเป็นตัวประกันใช่ไหมก็เลยมีการแกล้งทะเลาะกับนางเอกส่งเสียงดังใช่ไหมแล้วนางเอกก็ใช้วิชาแปลงโฉมทำให้ใบหน้าได้รับบาดเจ็บเหมือนโดนซ้อมตัวนักฆ่ามาเจอปุ๊บเขาเนี่ยหลงรักนางเอกใช่ไหมเขาก็คิดว่าพระเอกซ้อมนางเอกก็เลยจะมีเรื่องกับพระเอกแต่ในระหว่างต่อสู้กันใช่ไหมมันจะทำให้นางเอกโดนลูกหลงนะครับได้รับบาดเจ็บสลบไปตัวของนักฆ่าก็พานางเอกหลบหนีมันก็เลยทำให้พระเอกกับไอ้จอมยุทธเนี่ยต้องออกตามหาพอนางเอกฟื้นขึ้นมานางเอกก็ได้คุยกับนักฆ่าแล้วก็มีการปรับความเข้าใจกันมันก็เลยทำให้รู้ว่านักฆ่านะครับเป็นคนที่ซื่อบริสุทธิ์ก็คือการที่เขาข่มขืนนางเอกนิยายเพราะว่าเขาได้รับการส่องสองมาก็คือว่า ถ้าชอบผู้หญิงก็ให้ชิงตัวมาก่อนแล้วค่อยไปสู่ขออันนี้คือเป็นประเพณีของชนต่างเผ่าใช่ไหมก็คิดว่ามีอะไรกันก่อนแล้วค่อยมาแต่งงาน มันก็เลยทำให้นางเอกเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนซื่อบริสุทธิ์แล้วก็มีการบอกว่าข้าเนี่ยเป็นภรรยาของพี่น้องร่วมสาบานเจ้าเจ้าจะชิงตัวเหรอมันก็เลยทำให้นักฆ่าเข้าใจได้นะครับผมมันก็เลยทำให้นักฆ่ากับนางเอกย้อนกลับมาเพื่อที่หาพระเอกแต่ปรากฏว่าพบจอมยุทธอยู่คนเดียวจอมยุทธก็เลยบอกว่าจะพานางเอกกับนักฆ่าเนี่ยไปหาพระเอกแล้วกันแต่ปรากฏว่าจอมยุทธนั้นได้วางยานักฆ่าไว้ทำให้นักฆ่านี้ไม่สามารถขยับตัวได้พูดง่ายๆคือโดนพิษใกล้ตาย
เปิดเผยโฉมหน้าที่ชั่วร้ายออกมาและก็ทำให้รู้ว่าเขาเป็นคนที่ฆ่าพ่อของพระเอก
แล้วก็จะลงมือกับนางเอกแต่นางเอกมียาพิษได้จากท่านอ๋องใช่ไหมก็ได้วางยาพิษจอมยุทธไปเรียบร้อยแล้วผมไม่ไว้ใจอีกฝ่ายหนึ่งมันก็เลยทำให้จอมยุทธนะครับขยับตัวไม่ได้เป็นยาชานักฆ่าก็เลยบอกให้นางเอกฆ่าจอมยุทธซะเพราะถ้าไม่ฆ่าอีกฝ่ายหนึ่งนะพอหายแล้วต้องเล่นงานทั้งสองแน่นอน มันก็เลยทำให้นางเอกฆ่าอีกฝ่ายนะครับอันนี้เป็นการฆ่าคนครั้งแรกและน่าจะเป็นครั้งเดียวของนางเอกด้วยพอตัวของนักฆ่ารีดพิษได้ระดับหนึ่งใช่ไหมก็พานางเอกหลบหนีเพราะเดาได้เลยว่าตัวของพระเอกเนี่ยน่าจะโดนจอมยุทธเนี่ยขายให้กับท่านอ๋องไปเรียบร้อยแล้วซึ่งตรงนี้มันก็จะมีกิมมิคนิดนึงครับที่นางเอกสังเกตได้ว่าชุดของจอมยุทธเนี่ยมันเลอะสีมันก็เลยทำให้นางเอกเดาได้ว่าจอมยุทธน่าจะเคยเจอท่านอ๋องมาก่อน นางเอกก็เลยวางยาพิษอีกฝ่ายหนึ่งใช่ไหมให้เคลื่อนไหวไม่ได้นะครับผมแน่นอนว่าในระหว่างที่นางเอกต้องการจะไปช่วยพระเอกแต่นักฆ่าบอกว่าจะต้องพานางเอกไปที่ปลอดภัยเสียก่อนถึงจะไปช่วยพระเอกได้เขาสัญญาว่าเขาจะพาพระเอกกลับมาให้ได้นางเอกก็เลยยอมไปหลบซ่อนตัวก่อนแต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือว่าท่านอ๋องเนี่ยมาล้อมจับพอดีเพราะจอมยุทธนะครับได้ป้ายยาอย่างหนึ่งนะครับมันทำให้มีกลิ่นใช่ไหมมันก็เลยทำให้ท่านอ๋องสามารถพาคนมาล้อมจับได้ซึ่งในตอนนั้นเองนะนักฆ่านี่พิษยังไม่หายนะต้องบอกก่อนนะก็เลยหลบหนีไปนางเอกก็พุ่งเข้าไปหาพระเอกท่านอ๋องก็ใช้ชีวิตของพระเอกในการต่อรองกับนางเอกเพื่อจะวาดภาพให้เสร็จโดยภาพสุดท้ายก็คือเป็นภาพนางเอกอยู่ในกองเพลิงพูดง่ายๆคือจะเผานางเอกใช่ไหม ซึ่งพระเอกก็บอกว่าให้รอก่อนเพราะเขามั่นใจว่านักฆ่าต้องกลับมาช่วย แล้วนักฆ่าก็กลับมาช่วยจริงๆในขณะที่นักฆ่านะครับใช้แส้รัดนางเอกเนี่ยแล้วก็โยนไปใช่ไหมปรากฏว่าคนที่มารับนางเอกก็คือคุณชายหนานกงแล้วก็พานางเอกหลบหนีไป ส่วนพระเอกเนี่ยนักฆ่าก็พาตัวหนีไปนะครับคุณชายหนานกงตอนแรกก็ต้องการที่จะพานางเอกหนีแต่นางเอกบอกว่าถ้าพระเอกตายเธอจะตายด้วยมันก็เลยทำให้รอนักฆ่าพอนักฆ่ามาถึงปรากฏว่าพระเอกปลอดภัยนะครับแต่ว่าร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัสขาหักกระดูกเนี่ยหักหลายท่อนเอ็นมือเอ็นเท้าเนี่ยถูกตัดหลายส่วนใช่ไหมในขณะที่นักฆ่าเสียชีวิตนะครับเพราะเจอธนูยิงใส่หัวใจแต่ก็ยังฝืนบังคับม้ามาส่งพระเอก มันก็เลยทำให้นางเอกรับรู้ว่านักฆ่าจริงๆแล้วครับเป็นคนที่ใส่ซื่อบริสุทธิ์เป็นคนที่รักษาสัญญานะครับเป็นคนที่ไม่ได้ชั่วร้ายจริงๆตรงนี้มันเป็นครั้งแรกที่ทำให้นางเอกรู้สึกว่าตัวคนจริงๆกับตัวในนิยายเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันมันอาจจะมีบางแง่บางมุมที่เธอไม่เข้าใจนะครับเธอก็เลยคิดว่าบางคนอาจจะเป็นคนดีอย่างคุณชายหนานกงใช่ไหมมันก็เลยทำให้เธอมองคุณชายหนานกงดีขึ้นเพราะคุณชายหนานกงถึงแม้ว่าในนิยายเนี่ยจะเป็นคนที่เปิดซิงเธอนะพูดตรงๆนะเป็นคนที่รักเธอมากใช่ไหมแต่ในนี้เขาก็รักเธอจริงๆ ถึงแม้ว่าจะปากบอกว่ารักหนึ่งน้องใช่ไหมแต่ก็คืออาจจะเคมเธอแต่ก็ยังเคารพการตัดสินใจของเธอคือไม่ได้ข่มขืนเธอต้องบอกก่อนใช่ไหม มันก็เลยทำให้เธอเชื่อใจคุณชายหนานกง
ยอมให้คุณชายหนันกงพาเธอกับพระเอกไปหาหมอเทวดาเพื่อรักษาเขา
ซึ่งตรงนี้มันก็เลยทำให้นางเอกเครียดพอไปเจอหมอเทวดาปุ๊บซึ่งหมอเทวดานิยายนะครับเป็นพวกที่บ้าวิชาแพทย์เป็นคนที่เอายาปลุกเสกให้นางเอกกินแล้วพยายามให้นางเอกมีอะไรกันอันนี้คือในนิยายใช่ไหมแต่พอเจอหมอเทวดานางเอกก็คิดว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ชอบเธอมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอันนี้เป็นจุดที่นางเอกประมาท
และในระหว่างที่หมอเทวดากำลังรักษาพระเอกอยู่มันต้องใช้เวลาหลายเดือนในการฟื้นฟูมันก็เลยทำให้นางเอกต้องพักอาศัยอยู่ที่ปราสาทของหมอเทวดา
คุณชายหนานกงก็มาพูดกับนางเอกว่าเขาเข้าใจความหมายของเพลงนางเอกที่เหมือนนกโดนขังอยู่ในกรงแล้วเธอต้องการอิสระ นางเอกก็บอกว่าคนที่ต้องการอิสระแท้จริงนะจะเป็นคุณชายหนานกงมากกว่าเขานะไม่ใช่คนที่ต้องการจะเป็นมุตุจักรไม่ต้องการที่จะเป็นจอมยุทธหรือรับผิดชอบอะไรเลย ความต้องการที่แท้จริงของคุณชายหนานกงอ่ะเธอรู้นะก็คืออยากจะไปท่องโลกอยากเห็นสิ่งประหลาดมากมายไม่ว่าจะเป็นยีราฟอะไรพวกนี้ใช่ไหมซึ่งมันเป็นสิ่งที่เขียนอยู่ในหนังสือที่คุณชายหนานกงชอบอ่านตรงนี้แม่พอนางเอกพูดปุ๊บมันก็เลยทำให้คุณชายหนานกงรู้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เขาชอบคืออะไรนางเอกก็เลยบอกให้คุณชายหนานกงปลดคือคานที่พันธนาการตัวเองออกให้เขาเป็นอิสระมันก็เลยทำให้คุณชายหนานกงคิดได้จะไปท่องทะเลประมาณนี้แม่ซึ่งตรงนี้เองนะครับมันไปกระตุ้นความไม่พอใจของหมอเทวดาขึ้นเพราะว่าหมอเทวดานะครับมีเพื่อนคนเดียวก็คือเป็นคุณชายหนานกงถึงแม้อีกฝ่ายหนึ่งจะจู้จี้ขี้บ่นก็ตามแต่ก็คือเป็นคนที่พูดคุยได้ไหมพอเห็นคุณชายหนานกงจะไปใช่ไหมมันก็เลยทำให้หมอเทวดาไม่พอใจนะครับก็เลยมีการวางยานางเอกแล้วก็มีการทำศพปลอมเหมือนว่านางเอกโดนไฟไหม้ตาย นางเอกก็โดนขังอยู่นะครับขังอยู่หลายเดือนนางเอกก็อาศัยสมุนไพรอาศัยยาที่อยู่ในห้องใต้ดินนะครับพยายามกินเอาตัวรอดให้ได้แล้วก็อาศัยพวกที่ขุดสมุนไพรใช่ไหมขุดทางหนีออกมาได้พอนางเอกหนีออกมาได้ก็พบว่าปราสาทแพทย์ของหมอเทวดาเนี่ยมันโดนเผาหมอเทวดาโดนฆ่าไปแล้วนางเอกก็เลยตกใจแต่ว่านางเอกก็คิดว่าพระเอกน่าจะรอดชีวิตอยู่ก็เลยพยายามตามหาพระเอกปรากฏว่าไปเจอศพศพหนึ่งมีถุงผ้าที่เธอเย็บให้กับพระเอกก็เลยคิดว่าพระเอกตายไปแล้วมันก็เลยทำให้เธอหมดหวังนะครับสิ้นหวังปล่อยเนื้อปล่อยตัว
ก่อนที่จะมีแม่ชีคนหนึ่งมาช่วยเหลือเธอไว้
แม่ชีก็ดูแลเธออย่างดีแต่ว่าแม่ชีไม่ยอมให้นางเอกบวชเพราะว่านางเอกไม่ใช่คนที่ศรัทธาในศาสนาต้องการบวชแค่จะหนีทุกข์เท่านั้นแม่ชีก็เลยไม่ให้บวชพอแม่ชีตายไปนางเอกเลยดูแลอารามแล้วก็รับเด็กคนหนึ่งมาเลี้ยงดูนะครับเวลามันผ่านไป10 ปีปรากฏว่าตัวลูกสาวก็โตแล้วนางเอกก็ส่งลูกสาวไปแต่งงานนะครับผมมันก็เลยทำให้นางเอกตัดสินใจว่าเดินทางออกไปนอกด่านดีกว่าไปหมู่บ้านของนักฆ่าไปไหว้หลุมศพของนักฆ่าดีกว่าอันนี้นี่คือสิ่งที่นางเอกคิดนางเอกก็เลยเดินทางไปนะครับไปเจออาจารย์แม่ของนักฆ่านะครับซึ่งเป็นผู้หญิงใช่ไหมก็มีการพูดคุยกันว่าเป็นเพื่อนอะไรประมาณนี้ก็ไหว้หลุมศพแล้วก็กลับมา ในระหว่างกลับเนี่ยนางเอกก็ได้ทราบข่าวว่าในตอนนี้นะครับประมุขพัดมาได้มีอำนาจฆ่าคนไปมากมายทำลายตระกูลหนานกงแล้วก็มีส่วนในการฆ่าท่านอ๋องไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมมันก็เลยทำให้เอกหวาดกลัวนะครับแต่ที่ไหนได้ใช่ไหมประมุขพัดมารนะครับโดนบังคับให้แต่งงานนางเอกที่รู้ว่าประมุขพัดมารมาใช่ไหมก็หนีดีกว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าตลอด10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนางเอกใช้วิชาปลอมโฉมให้หน้าตาอัปลักษณ์อยู่ใช่ไหมนางเอกก็คิดว่าน่าจะหนีประมุขพัดมารพ้นแต่ที่ไหนได้ประมุขพระมารที่โดนผู้อาวุโสบังคับให้มีลูกใช่ไหมก็ชี้มาที่นางเอกบอกเอาผู้หญิงคนนี้แล้วกันเพราะเงาหลังคล้ายกับคนรักของเขาที่เสียชีวิตไปแล้วมันก็เลยทำให้นางเอกโดนจับตัวไปที่พักมารแล้วก็โดนประมุขพักมารข่มขืนก่อนที่นางเอกจะเห็นหน้าอีกฝ่ายอย่างชัดเจนปรากฏว่าเป็นพระเอกมันก็เลยทำให้นางเอกโกรธมากนะครับ แล้วก็มีการรู้ความจริงว่าพระเอกนะเป็นคนที่ฆ่าท่านอ๋องเป็นคนที่ทำลายตระกูลหนานกงเป็นคนที่ฆ่าหมอเทวดาแล้วก็เผาปราสาทหมอเทวดาพอรู้ว่านางเอกโดนหมอเทวดาฆ่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหม มันก็เลยทำให้นางเอกนะครับก่อทะเลาะกับพระเอกนะก่อนที่ได้อาจารย์แม่ของนักฆ่าเนี่ยมาช่วยเหลือซึ่งตอนนี้กลายเป็นแม่บุญธรรมของพระเอกในขณะที่ผู้อาวุโสที่บังคับให้พระเอกแต่งงานก็คือเป็นพ่อบุญธรรมของพระเอกหรือคือเป็นอาจารย์ของนักฆ่านะทั้งสองคนนี้สามารถช่วยพระเอกกับนางเอกสามารถปรับความเข้าใจกันได้ครับเรื่องว่าจบ happy แบบนี้ใช่ไหม ส่วนคุณชายหนานกงที่รอดตายนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยออกทะเลไปพอดีพอกลับมารู้ว่านางเอกไม่ตายแม่ก็มาขอร้องให้นางเอกช่วยเหลือช่วยให้พระเอกคลายโกรธเรื่องหมอเทวดาเพราะจริงๆแล้วหมอเทวดาไม่ตายแค่แกล้งตายเฉยแล้วก็หนีไปอยู่บนเรือกับคุณชายหนานกงออกไปท่องโลกอะไรประมาณนี้แต่ว่าหมอเทวดาเป็นคนรักสะอาดใช่ไหมไม่สามารถอยู่บนเรือที่ไม่อาบน้ำได้ก็ทรมานมากพระเอกก็บอกว่าจะไว้ชีวิตให้หมอเทวดาก็ได้แต่อีกฝ่ายจะต้องมาเป็นหมอประจำพรรคมารโดยมีหน้าที่สำคัญคือทำให้นางเอกตั้งท้องให้ได้ต้องบอกก่อนนะครับว่านางเอกตอนนี้น่าจะอายุราวๆสัก 29-30 แล้วนะต้องบอกก่อนนะว่ามันผ่านไป10 ปีหลังจากที่แยกจากกันใช่ไหมนางเอกก็เลยมีอายุหลัก20 ไปปลายถึง30 แล้วนะมันก็เลยทำให้เธอมีลูกยากแน่นอนว่าหมอเทวดาก็สามารถทำให้นางเอกตั้งท้องได้นะครับก็มีลูกคนแรกเป็นผู้ชายลูกคนที่2เป็นผู้หญิงนะครับเรื่องราวก็จบประมาณนี้นะครับผม สำหรับเรื่องนิยายรักอลเวงนะครับต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นนิยายเก่านะถ้าใครจะซื้อหานะครับผมมือหนึ่งเนี่ยอาจจะหาลำบากนะแต่มือสองก็หาซื้อได้ในระดับหนึ่งนะครับก็เห็นมีการวางขายราคาอยู่ตามเว็บตามอะไรทั่วๆไป ซึ่งราคามันก็ผมได้มาเนี่ยประมาณ 200-300 บาทแต่บางทีมันก็อาจจะถูกกว่านี้นะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ถือว่าอ่านสนุกนะเพราะว่ามัน2เล่มจบนะครับไม่สั้นไม่อะไรมากมาย เป็นอีกเรื่องนี้ทำให้เราอ่านเพลินๆการเอาตัวรอดของนางเอกซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่านางเอกในเรื่องนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามันคือตัวภาระทำอะไรไม่เป็นโลไม่เป็นพายแรงน้อยไม่มีวรยุทธ์เอาตัวรอดไม่ได้คิดอะไรก็เหมือนจะพาซวยไปหมดพูดง่ายๆคือเหมือนกับว่ามันจะต้องลงล็อกของนักเขียนที่วางไว้นางเอกจะต้องเข้าไปพันพัวกับพวกเดรัจฉานทั้งหลายที่เคยข่มขืนนางเอกนิยายมันก็เลยทำให้นางเอกตัวจริงที่หลุดเข้ามาในนิยายคนนี้ใช่ไหมเอาตัวรอดลำบากไม่ว่าพยายามจะหนียังไงก็ไม่สามารถหนีพ้นโดนจับตัวทุกครั้งแน่นอนว่าในการที่นางเอกโดนจับตัวนะครับมันก็จะมีพระเอกมาช่วยเหลือซึ่งในตรงนี้มันก็จะเห็นถึงพระเอกที่ช่วยเหลือนางเอกมาตลอดเป็นพระเอกที่ถึงแม้ว่าจะปากร้ายปากบอกไม่รักใช่ไหมแต่จริงๆนะครับเขารักนางเอกโดยไม่รู้ตัวแต่เป็นพวกปากแข็งเป็นพวกซึงใช่ไหม รักนางเอกช่วยเหลือนางเอกพูดง่ายๆก็คือพระเอกจะช่วยเหลือนางเอกตลอดไม่ว่านางเอกจะโดนใครจับตัวไปพระเอกก็จะไปช่วยเหลือทุกครั้ง แน่นอนว่าพระเอกในช่วงแรกก็ไม่ได้เก่งกาจมากมายอะไรเขาก็ได้รับบาดเจ็บมีการหลงกลมีอะไรพวกนี้มันก็จะมีเหตุพลิกโผให้พระรองซึ่งรักนางเอกเป็นคนที่ใส่ซื่อบริสุทธิ์สุดท้ายยอมเสียสละชีวิตเพื่อช่วยเหลือพระเอกมาทำให้อีกเขาตายพระเอกก็ต้องแก้แค้นให้อีกฝ่ายหนึ่งอะไรประมาณนี้ด้วยใช่ไหมมันก็เลยทำให้กว่าที่พระเอกกับนางเอกจะได้ครองคู่กันมันต้องผ่านเรื่องราวไปมากมายนะครับต้องบอกก่อนว่านางเอกนี่คือตัวถ่วงดีๆทำอะไรก็ไม่สำเร็จแทบจะวิ่งเข้าไปหากับดักแทบทุกครั้งในขณะที่ตัวของพระเอกก็คือเป็นคนที่ช่วยคลี่คลายแม้ตัวเองจะรับบาดเจ็บปางตายแต่สุดท้ายก็สามารถช่วยเหลือนางเอกได้บางครั้งก็อาจจะช้าไปบ้างนะครับคือมันเป็นพล็อตนะครับต้องบอกก่อนเนี่ยเป็นมุกที่คนเขียนไว้มันก็เลยทำให้เราเห็นถึงความรักของพระเอกที่มีต่อนางเอกในเวลาเดียวกันนางเอกก็รักพระเอกตอนแรกก็คิดว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนเก่งแค่จะเกาะขาพระเอกต่อไปเท่านั้นแต่สุดท้ายแม้เธอก็รักพระเอกซึ้งใจที่เขารักนะครับแม้ว่าในเรื่องนี้มันจะไม่มีคำบอกรักหวานๆนะแต่ถ้าเกิดเราอ่านได้ใช่ไหมเราก็จะรู้สึกถึงความรักของคู่ที่กันแนะกันแหนกันปากจัดใส่กันตบตีกัน เป็นประเภทคู่รักคู่กัดใช่ไหมความรักเนี่ยมันจะค่อยมาซึ้งช่วงท้ายนะครับแต่ถึงแม้ทั้งคู่จะรักกันใช่ไหมแต่ในช่วงท้ายก็มีการตั้งแง่ตั้งงอนนะครับพูดง่ายคือนางเอกก็งอนพระเอกนะครับต้องหาวิธีให้พระเอกมาขอโทษนางเอกให้ได้นะ
มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราเห็นถึงความรักของพระเอกกับนางเอกที่จริงใจให้กัน
แม้ว่ามันจะไม่มีบทพูดที่หวานซึ้งก็ตามนะแต่ถ้าเกิดเราอ่านถึงความรู้สึกความผูกพันของทั้งคู่ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอดเราก็เห็นถึงความรักของคู่ได้อย่างชัดเจน จึงเป็นอีกเรื่องนึงครับที่อ่านสนุกนะครับแม้ว่าอาจจะไม่ชอบพล็อตเรื่องในตอนแรกนะครับทำให้ไม่ซื้อเมื่อตอนที่มันออกใหม่ๆก็ตามแต่พอมีโอกาสได้อ่านผมก็มีความรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นอีกเรื่องนึงนะครับที่มีความสุขไม่แพ้กันเลยนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีจุดพลิกผันที่คาดไม่ถึงก็คือในเดรัจฉานที่มีอะไรกับนางเอกในนิยายทั้งหมด 7 คนใช่ไหมจริงๆแล้วนะครับมันจะมีตัวที่ชั่วช้าจริงๆอยู่แค่ 2 คน ส่วนอีก 5 คนที่เหลือพอนางเอกได้เข้าไปสัมผัสตัวตนที่แท้จริงของเขาในนิยายแล้ว เธอจึงได้รู้ถึงนิสัยและความกดดันที่ทำให้ตัวละครเหล่านั้นต้องมารังแกนางเอกของนิยาย พอนางเอกทราบสถานการณ์จึงแก้ไขและสามารถเอาตัวรอดมาได้พร้อมทั้งชี้นำหรือให้อภัยอีกฝ่าย แถมยังมีบุคที่ซ่อนเร้นก็คือเดรัจฉานตัวสุดท้ายกลับเป็นบุคคลที่คาดไม่ถึงด้วย
แรงที่ผมให้นะผมให้แรง A นะครับผมสำหรับเรื่องนิยายรักอลเวง สำหรับเรื่องนิยายรักอลเวงนะครับมันเป็นเรื่องที่อ่านสนุกอ่านเพลิดเพลินนะครับนางเอกเป็นตัวซวยต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวถ่วงของพระเอกอย่างแท้จริงพระเอกคอยช่วยเหลือคอยเกื้อกูลนางเอกมาตลอดแต่ในเรื่องนี้ใช่ไหมถึงแม้ว่าทั้งคู่จะทะเลาะจะกัดกันตลอดทั้งเรื่องใช่ไหมแต่มันก็จะทำให้เห็นถึงความลึกซึ้งของความรักของทั้งคู่ นางเอกจะโดนผู้ชายมากมายจับตัวไปพระเอกก็ต้องไปช่วยเหลือ แต่สุดท้ายนะครับมันก็จะมีฉากที่นางเอกยอมตายเพื่อพระเอกนะคิดจะตายคู่กับพระเอกอะไรประมาณนี้ใช่ไหมมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อ่านสนุกอ่านเพลิดเพลินนะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดใครชอบเนื้อเรื่องที่มีความดราม่านิดๆนะ นางเอกจะไม่เก่งก็ตามแต่ถ้าเกิดชอบเรื่องที่จบแบบสุขสมและชวนฟินนะครับผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ไม่ควรพลาดนะครับผมขอบคุณนะครับ